สวัสดีเพื่อนๆเพื่อนชวิเรื่องถาทุกคนนะครับ นี่คือภายในของหม้อแปลง Switching Power Supply ของคอมพิวเตอร์รุ่นเก่ามากนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะต้องมีการดัดแปลงเพื่อให้แรงดันไฟได้ สิบห้า โวลต์เพื่อใช้กับตู้บลูทูธ เอ็ม พี สาม บลูทูธ เอ็ม พี สาม งานเพื่อนนะครับ รับมา แล้วทีนี้เนี่ย power supply มันพัง ก็จะเอา power supply ตัวนี้ใส่เข้าไป มันต้องการเท่าไหร่นะ สิบห้า นะครับ ต้องการ สิบห้า แต่ตัวนี้มัน สิบสอง อะดิ เออ มันจะต้องมีการดัดแปลง เฮ้ย ผมว่ามันท้าทายดีนะ ท้าทายดีนะครับ ก็เลย เฮ้ย มันต้อง มันต้องสนุกแน่ๆเลยนะเพื่อนนะ เนี่ย ดูไฟนะ สิบสองจุดสอง ครับ ต้องการให้ได้ สิบห้า ใส่ วี อาร์ ให้ปรับได้ เพื่อที่จะใช้กับลำโพงบลูทูธ โอ้โห ท้าทายมาก ไอ้ดูดิ ไอ้ ไอ้ ไอ้สายนี่ก็ปวกกิน ปวก เก็บไว้นานนะครับ ปวกกินเมื่อไหร่ โอ้ย กากไหล ท้าทายแน่ๆ ทีนี้ผมจะใส่ วี อาร์ นั้นเพื่อน วี อาร์ แบบนี้อาจจะพบเห็น จะพบเห็นบ่อย กับวงจรแบบนี้ ก็คือ วี อาร์ แบบนี้นี่ก็สามารถหมุนได้หลายรอบนะพูดถึงเนาะ อ่า ละเอียดละเอียดมากนะครับ ถ้าเป็น วี อาร์ แบบทั่วไปที่มีหมุนน็อต เออ มันอาจจะไม่ละเอียดพอ ถ้าเป็นแบบนี้ละเอียดเลยนะครับ ละเอียดมากเลยนะครับนะ ก็จะใช้ วี อาร์ ตัวนี้เอามาติดตั้ง เออ ติดกาวไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยฮะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเพื่อนฮะ เอ่อ เราจะยกไฟขึ้นนะ จาก สิบสองจุดสอง เป็น สิบห้า นะ หรือให้ปรับได้นะเพื่อนนะ เฮ้ย มันต้องสนุกแน่ๆเลยเว้ย เพื่อนครับ ผมจะต้องมามุ่งทำตรงนี้ใช่ไหม แถว Error Amp ใช่ไหมเพื่อน โอ้ แถวนี้เนาะ จะทำได้ไหมล่ะ เอาลองดูนะครับ ผมว่ามันต้องสนุกแน่ๆเพื่อนเอ้ย เนี่ยเอาสายมาต่อแบบนี้เนาะ เออ เห็นไหมเพื่อนเอ้ย แล้วก็ทีนี้ก็ใส่ วี อาร์ เข้าไปแบบนี้ อ่า ต้องสนุกแน่ๆละ เห็นไหม ต่อจุดนี้นะ อ่า ทีนี้ ทีนี้มาดู มาดู มันทำได้ มันทำได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันทำได้ ต้องมีหลอดไฟมาโหลดไฟด้วยนะครับ หากไม่มีหลอดไฟมาโหลด มันก็จะ อ่า การวัดค่าไฟแรงดันไฟอะไรต่างๆ มันก็อาจจะเป็น Open Load นะ เพราะนั้นมันก็จะไม่ค่อยจะตรงนั่นเพื่อน ลองดูดิครับ ลองดู เสียบปลั๊กไฟครับ ปั๊บเป็นไหมครับโอ้โหจาก สิบสองจุดสอง เป็น สิบสองจุดห้า แล้วนะทีนี้นะใส่ วี อาร์ เข้าไปเป็น สองจุดห้า เลยนะ ทีนี้ก็ทำการหมุนนะครับหมุน วี อาร์ เลยครับ หมุน วี อาร์ ได้ป่ะต้องการสิบห้านะครับต้องการสิบห้าเอาหมุนนะครับมันหมุนหลายรอบอยู่นะ โอ้ย หมุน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 เห็นไหมครับแรงดันเริ่มไต่ระดับขึ้นไปนะครับ ต้องการสิบห้านะครับหมุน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 ไปเรื่อยนะครับโอ้โห หลายรอบเหมือนกันนะครับอ่าสิบสามแล้วนะครับโอ้โหใกล้แล้วนะครับอ่าสิบสี่แล้วนะครับนะ โอ้โหใกล้แล้วนะครับนะใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วโอ้โห หลุดนะครับหลุดโอ้สิบห้าแล้วนะครับได้สิบห้าสิบห้าสิบเจ็ดสิบหกอ่าสิบหกสิบหก power supply ตัดเลยนะครับ โอ้ตัดเลยครับไปไม่รอดนะครับได้สิบหกกว่าๆนะครับอ่า อ่าในวงจรเราต้องการสิบห้านะครับเพื่อนๆอ่าประมาณนี้เนาะ นี่เห็นไหมครับ อ่า supply เครื่องนี้นะครับถึงสิบหกมันตัดนะครับเราต้องการสิบห้านะครับอ่าอ่าประมาณนี้ครับเพื่อนเห็นไหมครับปรับได้ครับ เห็นไหมมันทำได้เออท้าทายจริงๆเนี่ย <laughs> ถอดปลั๊ก ทำได้เนี่ยเห็นไหม ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่าอุปกรณ์นะครับเพิ่ม วี อาร์ เข้าไปแค่นี้นะครับนะเห็นไหม แค่นี้นะครับอ่าเห็นไหมมันท้าทายมาก เพื่อนๆครับ ผมก็ได้ดำเนินการเอา วี อาร์ มาแปะไว้ตรงนี้แล้วก็จะต้องติดกาวให้เยอะกว่านี้อยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้สายหลุดนะครับ เพราะจะอยู่ในลำโพงบลูทูธแล้วมันก็จะมีการสะเทือน สายก็อาจจะหลุดได้ ด้านล่างก็ต่อแบบนี้นะครับ สองเส้นนี้เนี่ยไปเข้า วี อาร์ จะเข้าขาแบบนี้นะครับ ดำเนินการไปครับเดี๋ยวติดกาวแล้วไปใส่ลำโพงบลูทูธครับ นี่ก็คือลำโพงบลูทูธ แต่ก่อนนี้มันก็ใช้งานได้ดีมากเลยพอมาเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วมันก็พัง power supply แกะดูกันนะครับ เพราะเพื่อนบอกแบบนั้นนะ power supply ตัวนี้เนี่ยมัน เท่าที่สังเกตนะมันเป็น ไอ ซี ที่แตกอยู่นะเพื่อน โอ้นี่คือ ไอ ซี ที่แตกแล้วนะครับนะเบอร์ก็หายด้วย โอ้มิน่าล่ะ เออเดี๋ยวดำเนินการนะครับเอาตัวนั้นมาหมุนน็อตจอดๆใส่เข้าไปนะครับ ก็ใส่แทนเข้าไปแบบนี้เลยเนาะ นี่ก็คือไฟเข้าเครื่องเลยเนาะ นี่ก็คือไฟ เอ ซี ที่ก็มาจากปลั๊กไฟเอาดำเนินการไปครับทีนี้มันจะติดตั้งยังไงเลยเอ้ยมันก็มีอย่างนี้ด้วยนะแต่ถ้าไม่มีก็จับเจาะน็อตแล้วใส่เข้าไปนะครับ ดำเนินการใส่เข้าไปนะครับ รูน็อตมันไม่ค่อยตรงกันนะฮะก็ดำเนินการนะ เจาะด้วยสว่านนะครับ แรงดัน จะต้องวัดตรงนี้ดูก่อนนะครับ ที่จะไปชาร์จเนี่ยครับ นี่คือสายที่จะไปต่อเข้าที่แบตเตอรี่นะครับ ดูแรงดันไฟก่อนนะครับนะ ตั้งมิเตอร์ที่ ยี่สิบ โวลต์แบบนี้นะครับ ดูแรงดันนะครับ สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แรงดันนะฮะ จาก power supply นะ ผ่านชุดควบคุมการชาร์จ เขามีควบคุมการชาร์จเต็มแล้วตัดด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็จะเข้าสู่แบตเตอรี่นะครับ ก็ต้องต่อผ่านมิเตอร์ลองดูนะครับ ให้มิเตอร์ตัวนี้วัดแอมป์นะครับ คือเดี๋ยวนี้วัดโวลต์นะครับ ได้ สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ทีนี้ต่อให้วัดแอมป์ครับ ในการชาร์จจะชาร์จเท่าไหร่ครับ ทำการเสียบปลั๊กนะครับ โอ้ สี่ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จแบตตัวนี้เข้าไป สี่ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ แอมป์ก็จะโหลดต่ำลงเรื่อยในกรณีที่แบตเตอรี่ตัวนี้เริ่มมีกระแสเริ่มมีไฟ ถ้าจะเต็มก็ยิ่งต่ำลงเรื่อย ต่ำลงเรื่อยนะครับ ตอนนี้กระแสชาร์จอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ลดลงเรื่อยนะ โอ้ มิเตอร์ มิเตอร์ ตัวเลขขาดซะเลยเนี่ย มันไม่แน่นนะตัวนี้นะ โอ้ ต้องแกะออกมาหมุนน็อตใหม่เนี่ย นะครับ แล้วทีนี้ power supply เนี่ยนะครับ จ่ายได้ตัวนี้ สาม แอมป์นะครับ เขาสกรีนมาบอกอยู่นั่นนะพิมพ์มาบอก ก็เพื่อที่จะจ่ายเข้ามาที่บอร์ดขยายเนี่ย ในกรณีที่เราไม่ใช้ระบบแบตเตอรี่ เพราะเครื่องนี้เขาใช้แบตเตอรี่ก็ได้ ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ เขามีสวิตช์เลือก ก็เลยตัวนี้ สาม แอมป์นี้น่าจะเหมาะ เพื่อนผมก็เลยให้ดำเนินการเอาตัวนี้เราใส่นะครับ ถ้าถ้ามันเป็น power supply ที่เป็นกล่องเหล็กเนี่ยก็ได้เจาะใส่แล้วก็ตะแคงออกมา หรือว่าเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ในตู้เนี่ย พื้นที่เขากว้างอยู่นะครับ แต่เพื่อนผมก็มีตัวนี้มาแปลงใส่นิดเดียว แปลงแปลงนิดเดียวใส่ วี อาร์ แปลงนิดเดียวก็ได้แบบนี้เลยนะครับ นี่เฝ้าดูการชาร์จกระแสเริ่มต่ำลงนะครับ เหลือ เหลือ สามร้อย สามร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ อ่ะ ก็ถือว่ามีการชาร์จได้ อ่ะ ทีนี้ลองเปิดเครื่องลองดูนะครับ ลองทำการเปิดเครื่องลองครับ มันเปิดไปทางไหนอ่ะ เปิดทางนี้เนาะ เปิดไปทางไหนก็ได้หมดนั่นแหละนะครับ เอาเดี๋ยวลอง ลองถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กออกแล้วนะครับ อ่า เห็นไหม เพื่อนจะสังเกตว่าไม่เห็นกระแสชาร์จนะครับ เอาทีนี้ลองเปิดเครื่อง เห็นไหมครับ มีการกินกระแสครับ เปิดเครื่องปุ๊บมีการกินกระแสจากแบตเตอรี่ประมาณสักสามร้อยมิลลิแอมป์ นี่เครื่องยังไม่ดังนะครับ สามร้อยมิลลิแอมป์นี่กิน กินแล้วนะครับนะ เดี๋ยวนี้ กินกระแสเฉื่อยไปแล้วนะครับนะ สามร้อยมิลลิแอมป์ยังไม่ได้ไปเปิดเสียงเปิดอะไรเลย คือ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็กินกระแสแล้วนี่สามร้อยมิลลิแอมป์แล้วนะครับ อ้าว ในกรณีนี้มีการกินกระแสจาก โอ้ มิเตอร์มันยังไม่แก้ไขนะ เอ่อ จากแบตเตอรี่ สามร้อยมิลลิแอมป์นะครับ อ้าว ในกรณีที่เราเสียบชาร์จนะครับ เสียบชาร์จแล้ว เป็นเห็นไหมครับ เสียบชาร์จปุ๊บ ก็มี การชาร์จเข้า นะครับ คือตรงนี้จะไม่กินไฟจากแบตแล้ว นะครับ นี่มีการชาร์จเข้าแล้วนะครับ หากมีการกินไฟจากแบตในการต่อมิเตอร์แบบเนี้ย ต่อที่ผมทำเนี่ย มันจะติดลบแบบนี้ฮะ ก็คือกระแสนี่ไหลออกจากแบตเตอรี่นะครับ อ่ะ เพื่อนเข้าใจคร่าวๆแบบนี้นะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ ในส่วนแบตเตอรี่บัตรกีนะครับ ตัวนี้หลวมนะครับ ใช้งานไม่ดีเลยนะครับ ก็เลยต่อตรงนะครับ ไฟชาร์จก็ขึ้นละนะครับ ผลปรากฏว่าใช้งานได้นะครับ ดังดี อ่ะ ก็ถือว่าดังดีแล้วนะครับ อ่ะ ก็จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ หลักใหญ่ใจความก็คือ ดัดแปลง power supply ให้ได้ สิบห้า โวลต์นะครับ หากไม่มีในการดัดแปลงก็ซื้อ power supply สิบห้า โวลต์สำเร็จรูปมาใส่ก็จบแล้วเหมือนกันนะครับ แต่นี่ในกรณีของการดัดแปลงเจ้าเรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ